โมเลือกตัวช่วยไว้ให้แม่แอนแล้วเหรอครับเนี่ย
ใช่
โอ้โหทำไมถึงเลือกตัวนี้มีเหตุผลไหม
มันเก่ง
จริงว่า
จริง
วันนี้แม่แอนจะชนะหรือแพ้
จะนะ
วันนี้เชียร์ใคร เชียร์แม่ใช่ไหม นี่
จะ
อุ้ย
ไม่พยาน
เปลี่ยนตัวอ่ะ
ตัว
เฮ้ยตายแล้วโอ้ช่วยข้าด้วย นี่ไง นี่เหรอแม่ทำได้แล้วใช่ไหมตอนนี้แม่ทำอะไรเข้าไปมั่งเฮ้ยข้าไม่รู้เว้ย
ไป เรียน
ไปฮิวเรียกคือ พูดภาษาอะไร
กระเป๋า พยาบาลไง
ไหนเล่า อุ้ยซีริวนี่
อยู่ข้างหน้าแม่
นี่เหรอเนี่ยเหรอ อ้าวแล้วแม่ไป
จ้ะ
<laughs> แม่ควบคุมการวิ่งไม่ค่อยได้อะนะโมตกลงแม่เจอกระเป๋าหรือยัง ฮะยังเหรอ แม่ควบคุมการวิ่งไม่ค่อยเก่งเลยอะ แม่งงงกับการควบคุมตัวเนี้ย อุ้ยตายแล้วมีอะไรจะช่วยฉันได้มั้ง นี่คือแม่ตายแล้วเหรอ
ยัง
มันมีอะไรออกมา
ได้กระเป๋าแล
อ้าว้
ว
ได้เพราะความบังเอิญแท้ๆ ฉันควันแบบมั่วซั่วมากเลยเนี่ยอุ้ยตายแล้วฉันโดนไปหนึ่งช็อตแล้ว ไม่สังเกตจากเสียงนะตอนนี้แม่งงมากเลยว่าแม่ทำอะไรอยู่ตรงไหนเนี่ย แม่ไม่ค่อยถนัดเลยอะเล่นเกมพวกเนี้ย อุ้ย อุ้ยนี่คือแม่เซจะตายใช่ไหม ตายแล้วเหรอ
ใช่
ขอโทษนะน้องโมถ้าแม่จะทำให้น้องโมผิดหวัง ให้แม่เล่นอย่างอื่นได้ไหมตายแล้วอ่ะ โอ้ยนี่มันต้อนมาจนมุมแล้วไม่สามารถจะไปทางไหนต่อได้ไหม ดูมัน
เปิดยืนได้
ยืนยันเหรอ
ยืนได้
มันคือฉันเพื่อชูชีวิต มันคือฉัน อ๋อนี่เหรอผมขาวนี่ใช่ไหม
ก็
นี
ลากเจีย่ว
โอเคเลย ตุ๊บตุ๊บตุ๊บมันอยู่ไหนไม่รู้เรากดอย่างเดียวเลยทีนี้ อ้าว ตายแล้วเหรอ
กา
ขอโทษนะ ให้เล่นอย่างอื่นไหมอ่ะให้เล่นเจนไว้ไหม
กา
โอเคงั้นจบคลิปนี้ก่อนนะครับขอโทษนะ
กา